พวกเธอ พวกเธอ ดูเด็กใหม่สิ อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ เสื้อก็ตัวใหญ่
แต่เล็บก็ยาว สกปรกมากเลยอะ
เออ
ใครจะกล้าเล่นด้วย
เก้าอี้จะหักตอนไหนก็ไม่รู้ คอก็คาร์บอน ดำก็ดำ อะไรก็ไม่รู้หรอก เล็บก็ไม่รู้จักตัด มีความสุข ว่าไม่มีเพื่อนก็ว่าดำดำดำ ดูดูที่นี่ มันมีคนถ่ายรูปเราเนี่ย ดำก็ดำ อ้วนก็อ้วน หน้าก็เป็นสิว ดังก็แหมบ ขาก็ใหญ่
ใช่ไหม ขี้เหร่เนาะ
เออ ขี้เหร่เนาะ สู้พวกเราก็ไม่ได้ เธอทำการบ้านยัง
ไม่ทำเลย
อุ๊ย อันนี้สวยอะ น่ารัก เดี๋ยวขอทำการบ้านก่อนนะ
ครูคะครูคะ หนูมีเรื่องอะไรจะมาเล่าค่ะครู
คือหนูจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะคุณครู คือมีเพื่อนคนหนึ่งเขาถูกบูลลี่ค่ะ และดูเหมือนว่าเขาจะเก็บกดค่ะ
อืม อืม
เขาถือปากกาไปจะไปแทงเพื่อนค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้แทงค่ะ
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่หนูมาเล่าให้ครูฟังนะครับเพราะว่าปัญหาบูลลี่เนี่ยเป็นปัญหาโดยเฉพาะเพื่อนเราคนนี้รู้สึกว่าที่เป็นนักเรียนเก่าหรือใหม่ของโรงเรียนเรา
นักเรียนใหม่ค่ะคุณครู
อ๋อเป็นโรงเรียนเป็นนักเรียนที่จบมาจากจบม.3 จากโรงเรียนอื่นแล้วมาเรียนม.4 กับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โรงเรียนเราได้ทำเป็นQR code สำหรับเข้าไปขอความช่วยเหลือ นะครับกับ ทีมงานของโรงเรียนนะครับเพื่อให้เป็นความลับเนาะอันนี้ นักเรียนน่าจะสนิทกับเขาอยู่เนาะ
สนิทค่ะครู
ถ้าสนิทกับเขาคุณครูจะฝากอันนี้ไปให้เพิ่มก่อนนะแล้วครูจะเรียกเขามา คุยกับคุณครู แล้วก็จะให้คุณครูที่ปรึกษา ของห้องนี้ได้ไปช่วยเหลืออีกรอบหนึ่งเพื่อนที่ถูกบูลลี่สามารถไปขอความช่วยเหลือและขอคำปรึกษาได้กับทีมงานทีมงานนี้จะมีทั้งคุณครูแล้วก็มี ทีมงานดูระบบ เป็น QR code ให้ฝากไปให้
แกเราช่วยแกได้เท่านี้นะ
ขออนุญาตคุณครูที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในขณะนี้ ขอเชิญนายบุญฤทธิ์ กิ่งแก้ว นางสาววารุณี ชัยชนะ นางสาวสุชาตา ศรีจันทร์ มาพบฝ่ายให้ความช่วยเหลือในเวลานี้ด้วยครับ
การบูลลี่เนี่ย มันไม่ใช่ผลดีเนาะ ทั้งฝ่ายที่โดนกระทำแล้วก็ฝ่ายที่กระทำใช่ไหมคะ ถ้าเราบูลลี่กัน การบูลลี่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาจะอ้วน เขาจะผอม เขาจะขาว เขาจะดำ คือเราก็ไม่ควรบูลลี่กัน ความขาวความดำมันเป็นเรื่องของสีผิวใช่ไหมคะ เราก็อย่าเอาสิ่งนี้มาบูลลี่กัน เพราะว่าการบูลลี่เนี่ยมันจะทำให้จิตใจของคนที่โดนบูลลี่เนี่ย เขาก็ได้รับผลกระทบ ฝากข้อคิดไว้นะคะว่า การที่เพื่อนจะเป็นยังไง เราไม่ควรไปบูลลี่กัน ควรให้เกียรติแล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน
การบูลลี่บางครั้งก็ไม่ต้องใช้คำพูด แค่สายตาก็เจ็บได้ทั้งใจ ถ้าเธอเลือกจะไม่ทำร้ายใคร เธอก็ช่วยเปลี่ยนโลกใบนี้ได้แล้ว